ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะเหวยก็มาไลฟ์เป็นการอัดคลิปวิดีโอแนะนำสินค้านะคะของอาทิตย์ อาทิตย์ที่ อาทิตย์ วันนี้วันที่สิบสี่นะคะ วันวันที่สิบสามค่ะ วันที่สิบสาม มิถุนายนนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้วันที่สิบสามมิถุนายนนะคะ คือวันนี้ก็ล่วงเลยมาเป็นวันจันทร์ถึงวันจันทร์นะคะเพื่อนๆค่ะ ปกติจะไลฟ์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นอะไรที่ยุ่งมากค่ะ <laughs> ช่วงนี้นะคะ งั้นเราก็มาวันจันทร์นะคะ ล่วงเลยมาในวันจันทร์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีสินค้า เยอะแยะมากมายเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นงานกระเป๋ากระเป๋าคลัชนะคะ กระเป๋าถือกระเป๋าถือสวยๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ กระเป๋าถือแล้วก็ มีงาน ผ้าคลุมไหล่มาใหม่ๆนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ลายปักสวยๆมาใหม่เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะมีงานกระเป๋าถือนะคะ กระเป๋าถือก็มีมาไม่เยอะนะคะ รอบนี้ รอบนี้มีมาไม่เยอะแต่สวยสวย สวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ ขนาดความยาว แปด นิ้วนะคะ กว้างอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ เราจะไปงานเอาเราเอามางาน กระเป๋าก่อนเนาะ ไปมางานกระเป๋าก่อน เราจะไปแบบเร็วๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ งานกระเป๋านะคะ กระเป๋าคลัชนะคะ เพื่อนๆ กระเป๋าคลัช อืม กระเป๋าคลัช โอเคค่ะ มีอยู่ไม่กี่ใบนะคะ เพื่อนๆ มีอยู่ไม่กี่ใบ แต่เหมือนจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลมะเกลือนะคะ สีน้ำตาลมะเกลือ สีน้ำตาลมะเกลือ ใบนี้นะคะ ขนาดนะคะ กว้าง สี่ นิ้วนะคะ ยาว แปด นิ้ว ใส่แบงค์พันได้นะคะ ใส่แบงค์พันได้ นะคะ แล้วก็มีหลายช่องซิปให้ใส่เลย มีใส่บัตร ใส่บัตรประชาชน บัตรเครดิตได้นะคะ เพื่อนๆคะ แล้วก็จะมี ช่องซิปด้านในเอาไว้ใส่เหรียญด้วยนะคะ แล้วก็มีพู่น่ารักน่ารักนะคะ มีคลัช ห้อยคล้องสายคล้องมือแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลมะเกลือนะคะ เพื่อนๆ สีน้ำตาลมะเกลือด้านหลังจะไม่ปักนะคะ ด้านหลังจะไม่ปักเพื่อโชว์ โชว์เนื้อผ้า โชว์ลายผ้าสวยๆ ส่วนด้านหน้า แบบนี้นะคะสำหรับใบที่หนึ่งนะคะ ราคานะคะเพื่อนๆค่ะราคาก็เหมือนเดิมนะคะ ราคาเหมือนเดิม ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ เพื่อนๆค่ะถ้าใครชอบนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็ทักแชทเหมยมาได้เลยนะคะ มาใหม่เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะนี่เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ นานๆมาทีนะคะ นานๆมาที เอ่อ ผิดพลาดทางเทคนิคโอเคค่ะอันนี้นะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท นะคะ ใบที่หนึ่งมะเกลือนะคะ แล้วก็มีมะเกลือใบที่สอง มะเกลือใบที่สองก็สวยค่ะจะเป็นปักช่อดอกไม้ มวลหมู่ดอกไม้แบบนี้นะคะสวยๆเลยมีพู่ นะคะ ด้านหลังไม่ได้ปัก นะคะ ตัวนี้ใบที่สองนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าใครสนใจแคปหน้าจอแล้วก็สอบถามมาได้นะคะสอบถามที่เพจผ้าคามแปรรูปสองไอ้น้องมาได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใบที่สองมะเกลือไปแล้วนะคะ แล้วก็มีครามนะคะเป็นครามครามกลางนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นงานครามกลางผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะเข็นมือทั้งพุ่งทั้งยืนเลยนะคะทอมือนะคะ นี่นะคะ <laughs> ค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะนี่ครามกลางนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าใครสนใจก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ อ่าใบที่ สี่นะคะเป็นคามเข้มนะคะเพื่อนๆค่ะคามเข้มเป็นฝ้ายเข็นมือ คามเข้มนะคะ ลายนี้ นี่ด้านหลังนะคะ ใส่แบงค์พันได้นะคะใส่แบงค์พันได้ใส่บัตรประชาชนได้มีช่องใส่บัตรประมาณแปดช่องนะคะเพื่อนๆค่ะมีช่องใส่บัตรประมาณแปดช่องช่องใส่เหรียญหนึ่งช่องแล้วก็ช่องใส่แบงค์นะคะสองช่องเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ นี่ นะคะ ชัดไหมเอ่ยนะคะเพื่อนๆราคานะคะเบาๆราคาพิเศษนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะคะเพื่อนๆนี่งานปักมือนะคะสวยๆเลย ต่อไปนะคะนี่เป็นงานทอ ลาย สวยลายผสมนะคะจะมีทั้งการย้อมเปลือกไม้นะคะการย้อมเปลือกไม้ตัวนี้ นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะเพื่อนๆค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบส่งฟรีนี่ด้านหลัง ด้านหลังลายสวยมากมีใบเดียวนะคะลายนี้มีใบเดียว นี่นะคะ ขนาดกระเป๋านะคะกว้างนะคะกว้างสี่นิ้วนะคะยาวแปดนิ้วใส่แบงค์พันได้สบายสบายเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ ใส่ตังได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยใบนี้นะใบใหญ่มากนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอแล้วทักแชทหมวยมาได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะตัวนี้นะคะเป็น ประดู่เปลือกประดู่นะคะผสมครามเข้มนะคะเพื่อนๆการทอเปลือกประดู่ผสมครามเข้มนี่นะคะสวยจะออกสีน้ำตาลแดงนะคะแล้วก็จะมีสีครามเข้มตัดแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ปักดอกไม้ฝ้ายครามสวยๆเลย มวลหมู่ดอกไม้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะรวมส่งนะคะเพื่อนๆค่ะทักแชทมาสอบถามลายเพิ่มนะคะ ลาย เพิ่ม นี่นะคะ ต่อไปนะคะอันนี้ก็ประดู่กับครามเข้มเหมือนกันนะคะลายดอกทานตะวันนะคะเพื่อนๆค่ะ ทานตะวันน้อยๆหรือเปล่าแล้วแต่เพื่อนๆจะจินตนาการนะคะว่าเป็นลายอะไรนะคะ นี่ด้านหลัง ด้านหลังคือไม่ได้ปักนะคะเพื่อที่อยากจะโชว์ลาย ของผ้าทอ สวยๆด้วยนะคะ ปักแต่ด้านหน้า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะนี่ใบสุดท้ายนี่ใบนี้ดอกทานตะวันจริงๆเลย ใบนี้ดอกทานตะวันนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเพื่อนๆค่ะ หมดเท่านี้นะคะหมดเท่านี้แล้วนะคะ ค่ะเผื่อจะมาอีกรอบก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะประมาณหนึ่งเดือนเพราะว่ารอบนี้ก็ เดือนหนึ่งพอดีเลย <laughs> นะคะ นะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเพื่อนๆค่ะทักแชทมาได้เลยนะคะสนใจใบไหนนะคะรีบเลยนะคะเพราะว่ารอบก่อนหมดเร็วมากหมดเร็วมากเลยนะคะ รอบนี้ก็น่าจะเช่นกัน <laughs> นะคะเพราะว่าใบสวยมากๆเลยแล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยดีมากๆทอสวย นะคะทั้งพุ่งทั้งยืนเลยนะคะเข็นมือทั้งพุ่งทั้งยืนเลย ค่ะแล้วก็จะมีกระเป๋าถือนะคะกระเป๋าถือปิ๊บแป๊บ ลายขอนะคะเพื่อนๆมีอยู่สองใบเท่านั้นนะคะ มีแค่สองใบเท่านั้นนะคะ ลายขอมีคามอ่อนนะคะมีคามอ่อนแล้วก็คามเข้มนะคะเพื่อนๆมีตัวคามอ่อนนี่จะเป็นทอสองตะกอนะคะจะเป็นทอสองตะกอลายขอ นี่ด้านหลังนะคะ สำหรับกระเป๋าปิ๊บแป๊บ ไม่ได้ปักตัวนี้นะคะนี่ข้างในนะคะ ข้างในจะมีช่องเยอะเลยมีช่องให้ใส่บัตรด้วยนะคะ ช่องให้ใส่บัตรด้วย นี่ปิ๊บแป๊บมีแค่สองใบนะคะเพื่อนๆนี่ตัวนี้จะเป็นลายขอสี่ตะกอนะคะ สี่ตะกอคามเข้ม นี่นะคะเพื่อนๆด้านใน กระเป๋าปิ๊บแป๊บตัวนี้นะคะราคานะคะเพื่อนๆค่ะมีสองใบนี้เท่านั้นนะคะมีสองใบนี้เท่านั้นราคาพิเศษเลยนะคะเพื่อนๆค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆสามร้อยเก้าสิบรวมส่งนะคะรวมส่ง นี่แบบถือสวยๆ เก๋ๆเลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะทีนี้เราจะไปชุดนะคะเราจะมาชุดเดรสชุดเดรสที่เหมยกำลังใส่อยู่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะอกได้ถึงสี่สิบสองนะคะอกอกได้ถึงสี่สิบสองเลยนะคะเป็นลายตารางเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือทอมือนะคะเพื่อนๆค่ะเข็นมือทอมือและตรงคอเนี่ยเขาจะมีถัก สวยๆใช้ฝ้ายถักสวยๆแล้วก็ตรงหน้าอกเนี่ยนะคะเพื่อนๆค่ะจะเป็นงานปักดอกไม้หมู่ดอกไม้เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แขนก็จะถักให้ด้วย นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ถักให้ด้วยผ้าเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือทอมือนะคะเป็นเข็นมือทอมือทั้งพุ่งทั้งยืนเลยมีผสมกระตุยฝ้ายขาวแล้วก็คามเข้มนะคะเพื่อนๆคะเป็นลายตารางน่ารักน่ารักเลยเนี่ยนะคะ ความยาวนะคะเพื่อนๆความยาวอยู่ที่สามสิบแปดนิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่สามสิบแปดนิ้วนะคะราคานะคะเพื่อนๆน่ารักน่ารัก นะคะสำหรับราคาก็เบาๆนะคะรอบนี้เป็นสินค้า มาใหม่สินค้ามาใหม่แต่ปล่อยให้แบบเบาๆน่ารักเลยขอราคาน่ารัก ราคานะคะเพื่อนๆอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทส่งฟรีค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ส่งฟรีนะคะเพื่อนๆค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ส่งฟรี สวยเลยนะคะชุดนี้ น่ารักมากๆอกได้ถึงสี่สิบสองเลยนะคะ เหมยอกอยู่ที่สามสิบหกนะคะเพื่อนๆสามสิบหกใส่ก็ ประมาณนี้นะคะ มีกระเป๋าให้จกด้วย น่ารักเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เดรสนะคะ เดรสลายการ์ตูนยังอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เดรสลายการ์ตูนยังอยู่นะคะ ชุดเดรสลายการ์ตูนนะคะ เพื่อนๆสองตัวนี้นะคะ อกก็ได้ถึง สี่สิบสี่ เลยนะคะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบ นิ้วนะคะ นี่ ลายการ์ตูน เป็นเดรสคอกลมนะคะ ชุดนี้เหมยลดให้พิเศษเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆชุดนี้สองชุดนี้เหมยลดให้พิเศษเลยสำหรับคลิปนี้เท่านั้น เอาเฉพาะทุน เอาเฉพาะค่าผ้าเท่านั้นนะคะ เอาเฉพาะทุนค่าผ้าค่าปักเท่านั้นนะคะ ไม่มีกำไรเลย อยู่ที่ราคานะคะ เพื่อนๆฟังราคาให้ดีๆนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรี เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนาทีทองนะคะ เอามาลดราคาพิเศษเลย คือน่ารักมาก แล้วก็ใส่นี่ก็สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆเข้ารูปนะคะ ต่อให้จะเป็นอกเล็ก แต่ว่าพอมาใส่ก็จะเข้ารูปสวยงามน่ารักนะคะ เป็นลายปักน่ารักน่ารักเลยนะคะ ลายปัก มนุษย์ ผู้หญิงเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงน่ารักนะคะ ต่อไปนะคะจะมีชุดเดรสนะคะ เพื่อนๆชุดเดรส จะมาแบบเป็นแฝดๆเลยนะคะ เหมือนจะเอามาปล่อย มาปล่อยแบบลดราคานะ ชุดเดรสนะคะ มีสองสี มีสองสีชุดเดรสคอบัวนะคะ เพื่อนๆอกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตัวสีนี้ สีคราม สีครามตุ๋ยเนี่ยนะคะ อกนะคะ เพื่อนๆได้ถึง สามสิบแปด นะคะ อกได้ถึง สามสิบแปด ความยาวอยู่ที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นิ้วนะคะ งานปักสวยงามอลังการมากนะคะ เพื่อนๆ งามงามอลังการเหลือเกินกระดุมผ่าหน้ากะลา กระดุมกะลาผ่าหน้านะคะ คอบัวนะคะ เพื่อนๆคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือเส้นเล็กนะคะ นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็สวยมากๆเลย ปกติขายอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เอามาปล่อยเหมือนกัน เนี่ยสี สีม่วงก็ปล่อย ปล่อยถูกๆเลยนะคะ ใครเห็นในคลิปนี้แล้วห้ามต่อนะคะ เพราะเป็นราคาที่แบบ จุเพดานมากๆเลยนะคะ นี่สีม่วงนี่ปักอลังการมากเพื่อนๆ ปักอลังการมากเลย นะคะ เอามาปล่อยจุกๆเลยนะคะ จากราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ มวยปล่อยอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ สำหรับคลิปนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆส่งฟรีให้ด้วย อ่า ต่อไปนะคะ งานปักอีกนะคะ เป็นเดรสงานปัก สีขาวมีเชิงนะคะ มาเป็นคู่ๆเลย มาเป็นคู่ๆเนี่ยนะคะ จะมีแบบปักแบบดอกไม้กระจายแบบดอกใหญ่ๆ น่ารักน่ารักนะคะ กับจะเป็นดอกไม้กระจายที่กลางๆ ดอกกลางๆหน่อยนะคะ อกนะคะ เพื่อนๆ อกได้ถึง สี่สิบ นิ้วนะคะ อกได้ถึง สี่สิบ นิ้ว อกตั้งแต่ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ ใส่ได้นะคะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบสอง นะคะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เป็นการทอเส้นเล็กนะคะ ทอเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือทอมือเส้นเล็กสีขาวนะคะ สีขาวแล้วตรงเนี้ยจะมีตรงเชิงนะ จะมีครามทอแบบ ทอเป็นตีนสิ่นเขาเรียกเนาะ มีเชิงให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นครามเหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ราคานะคะจากปกติ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ จากปกติ สามพันเก้าร้อย บาท คลิปนี้ลดอีกนะคะ ลดอีก ลดจนกว่าจะขายหมดนะคะ คลิปนี้ลดอีกเหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อย ส่งฟรีค่ะเพื่อนๆค่ะ สามพันหนึ่งร้อย ส่งฟรีนะคะ ราคาเหมือนกับราคาได้ชุดเฉยๆเลย นะคะ ชุดเปล่าๆนะ สามพัน แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้คือปักทั้งตัว ปักทั้งตัวสวยมาก นะคะ ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้เก๋ๆสวยเลย สีนี้นะคะ ใส่ไปทำบุญก็ได้นะคะ ใส่ไปทำบุญก็สวยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามพัน หนึ่งร้อย ส่งฟรีนะคะ เพื่อนๆค่ะ สามพันหนึ่งร้อย ส่งฟรี มาแบบคู่ๆเลยนะคะ <coughs> ตัวนี้เป็นเดรสนะคะ เดรสแบบปล่อยเบาๆ แต่ว่าไม่ยาวนะคะ ตัวนี้เดรสสั้นประมาณถึง สามสิบห้า นิ้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ มีกระดุมเบี่ยงแบบนี้นะคะ กระเป๋าจะเป็นกระเป๋า กระเป๋าซ่อนแบบนี้นะคะ กระเป๋าซ่อนแบบนี้ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือทอมือเส้นเล็กนะคะ ตัวนี้ใส่สบายมากๆเลย เส้นเล็กมาก เส้นเล็กและทอละเอียดมาก เป็นคราม ครามอ่อน เอ้ย เป็นครามเข้มผสมขาวนะคะ ทอเป็นลายทางแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่เห็นชัดๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาให้เบาๆเลย ให้เบาๆเลย จากราคา <coughs> สองพันห้าร้อย นะคะ เพื่อนๆ จากราคา สองพันห้าร้อย ให้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ ตัวนี้คือปักเป็นคอปาดนะคะ เป็นงานทอสี่ตะกอนะคะ เป็นงานทอสี่ตะกอ นี่ด้านหลัง นี่ด้านหน้า ความยาวอยู่ที่ อยู่ที่ สามสิบแปด นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบแปด นิ้ว อกได้ถึง สามสิบหก อกหน้าผ้า สามสิบแปด นะคะ เพื่อนๆ แต่แนะนำ สามสิบหก สาวไซส์ สามสิบหก ใส่ที่จะกำลังดีเลยนะคะ หลวมๆ เป็นคอปาด นี่นะคะ งานผ้า งานผ้าดีมาก นุ่มมาก แล้วก็เส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กทอสี่ตะกอ ย้อมครามเข้ม เข้มๆเลย นี่งานปัก เชิงเขา สวยมากนะคะ ราคาเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้เหมยแจ้ง <laughs> ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ส่งฟรีนะคะ สองชุดนี้นะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ จะเป็นผ้าคลุมไหล่ เอา เอาเสื้อก่อน เอาเสื้อคลุมก่อน เสื้อคลุมเนี่ยมีมานำเสนอ สวยสวย โดยการใช้ผ้าคลุมไหล่ปักของเราที่มีอยู่นี่นะคะ เพื่อนๆคะ โดยการดูดูค่ะ โดยการใช้ผ้าคลุมไหล่ที่มีอยู่เนี่ยนะคะ มาตัดใช้ผ้าคลุมไหล่สองผืนนะคะ ใช้ผ้าคลุมไหล่สองผืน แล้วก็มีการถักตกแต่งตรงสาบ ตรงสาบเสื้อให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็นี่ถักตกแต่งให้ตรงแขน คือสวยมาก คืองานสวย สวย สวย สวยมาก นะคะ แล้วก็ผ้าเป็นการย้อมครามเข้มนะคะ ครามเข้มเนื้อผ้าเป็นผ้าสี่ตะกอนะคะ ผ้าสี่ตะกอที่เรา ทำคลุมไหล่อยู่เนี่ย ผ้าคลุมไหล่เนี่ยใช้ผ้าสองผืน